นี่คือกำยำ ชายหนุ่มสายสตรองกล้ามใหญ่ หลังยกเวท กำยำรีบทานอาหาร แต่จู่ๆก็สำลักลูกชิ้นและเวย์โปรตีน การสำลักคือการที่สิ่งแปลกปลอมตกไปในหลอดลมทำให้ผู้ป่วยหายใจไม่ออก ถ้าหากกำยำยังไอมีเสียง พูดได้ ให้ช่วยเหลือโดยเฝ้าดูใกล้ชิด และให้ไอออกมาเอง หากไอไม่มีเสียง พูดไม่ได้ ใช้มือกุมคอ ปากเขียว ให้ช่วยด้วยวิธี Heimlich Maneuver นั่นคือการยืนด้านหลังผู้ป่วย ใช้มือโอบรอบเอวของผู้ป่วย กำมือข้างหนึ่ง และใช้มืออีกข้างหนึ่งซ้อนทับกำปั้นเหนือลิ้นปี่ กระทุ้งในแนวเฉียงขึ้นบน ทำซ้ำ5 ครั้ง หรือจนกว่าสิ่งแปลกปลอมจะหลุดออกมา แต่ไม่มีใครรู้ว่าจริงๆแล้ว กำยำมีโรคประจำตัว ขณะที่กำลังเดินกลับ จู่ๆ กำยำก็เกิดอาการชัก อาการชักเกิดจากความผิดปกติของการนำกระแสประสาทในสมอง ผู้ป่วยที่ชักจะมีอาการกระตุก ซึ่งควบคุมไม่ได้ ตาลอย น้ำลายฟูมปาก ปัสสาวะอุจจาระราด ถ้าเราช่วยผู้ป่วยที่กำลังชักให้ทำดังนี้ จัดให้ผู้ป่วยนอนราบบนพื้น ไม่เสี่ยงต่อการพลัดตกหรือกระแทก ตะแคงหน้าผู้ป่วยไปด้านใดด้านหนึ่ง เพื่อป้องกันการสำลัก ปลดเสื้อผ้าที่รัดแน่น กันขนที่มุงออกไป อย่านวด ง้าง ตึงต้านกล้ามเนื้อของผู้ป่วย ห้ามนำสิ่งของยัดหรืองัดปาก เพราะเป็นการเพิ่มอันตรายแก่ผู้ป่วย นี่คืออ้อนแอน สาวทันสมัย ใส่เลกกิ้งตลอดเวลา เพื่อนรักของกำยำกำลังแต่งหน้า เตรียมตัวไปฟิตเนส แต่จู่ๆเลือดกำเดาก็ไหล เลือดกำเดาไหลมาจากเส้นเลือดฝอยในโพรงจมูก การช่วยเบื้องต้น คือจัดท่าให้ผู้ป่วยนั่งหลังตรง ก้มหน้า แล้วเอนตัวไปด้านหน้า ใช้นิ้วโป้งและนิ้วชี้กดสันจมูกให้แน่น โดยให้หายใจทางปากแทน และสามารถบ้วนเลือดหรือน้ำลายได้ กดเป็นเวลา 10-15 นาที ถ้ายังไม่หยุดเลย ให้บีบต่ออีก 10 นาที และถ้าเลือดยังไม่หยุด ให้พาไปโรงพยาบาล หลังจากหาย ออนแอนตัดสินใจไปฟิตเนสต่อ แต่อากาศในบ้านเมืองเรามันช่างร้อนซะเหลือเกิน แอนจึงรู้สึกมึนหัวและเป็นลมในที่สุด ใช่แล้วครับ แอนเป็นลมเพราะความร้อนจากแสงแดด โรคลมแดดเกิดเมื่อร่างกายของเราเจออากาศร้อนและไม่สามารถระบายความร้อนออกมาได้ อาการมีตั้งแต่ไม่รุนแรงได้แก่ อ่อนเพลีย เวียนศีรษะเป็นลม จนถึงอาการหนักได้แก่เพ้อ กระวนกระวาย หมดสติและชัก ซึ่งเราเรียกกันว่าโรคลมแดดหรือฮีทสโตรก การปฐมพยาบาลเบื้องต้น คือพาผู้ป่วยเข้าที่ร่ม นอนราบ ยกเท้าสูง ถอดเสื้อผ้า พรมน้ำตามร่างกาย ใช้ผ้าชุบน้ำเย็น ประคบบริเวณใบหน้า ซอกคอ ข้อพับ แล้วใช้ลมเป่าเพื่อช่วยระบายความร้อน ออนแอนฟื้นแล้วและยังคงไปต่อ เริ่มวิ่งสวยๆ แต่ทันใดนั้นออนแอนก็รู้สึกขาตึงมาก แล้วตะคริวก็เล่นงานน่องขวาของเธอเข้าแล้ว ตะคริวเกิดจากการหดเกร็งของกล้ามเนื้ออย่างรุนแรง เนื่องจากร่างกายขาดน้ำและเกลือแร่ไม่สมดุล อาการที่พบบ่อยคือกล้ามเนื้อหดเกร็งและปวด การปฐมพยาบาลเบื้องต้นของตะคริว คือ ยืดกล้ามเนื้อที่เป็นตะคริวออกประมาณ 1-2 นาที เช่น หากเป็นที่น่องให้เหยียดเข่าและกระดกปลายเท้าค้างไว้ 1-2 นาที หากปล่อยมือแล้วยังมีอาการเกร็งอยู่ ให้ยืดซ้ำจนกระทั่งกล้ามเนื้อคลายตัว การเจ็บป่วยและอุบัติเหตุอาจเกิดได้กับทุกคน การปฐมพยาบาลเป็นเรื่องไม่ยาก และเราทุกคนทำได้ สิ่งสำคัญคือสติและความรู้ที่ถูกต้อง หากท่านพบผู้ป่วยฉุกเฉิน ขอความช่วยเหลือได้ที่หมายเลข 1669 ได้ตลอด 24 ชั่วโมง